โอ้โหเกือบหมื่นเกือบหมื่นเลยนะทุกคนนะโอ้โหตายมา 7,200 เลยนะทุกคนนะ
Yeah คำเตือน motherfucker 18 ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคาย แล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมเอาแต่ปันวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมขุมสมบัติแห่งแอสแท็กนะทุกคนนะมาวันนี้เราก็มีทุนอยู่ที่30 บาทนะทุกคนนะ มาเรามาเริ่มอยู่ที่เป็ดเท่าไหร่ดี5 บาทดีกว่านะทุกคนนะ มา5 บาทเนี่ยแหละกำลัง work มาหมดก็คือหมดนะทุกคนนะมา เริ่มแรกยังไม่มานะทุกคนนะมาเปิดอเอ้ยเปิดออโบไปเลยนะ มาเอ้ยตัวหวยไม่ เอ้ย โอ้ยมา5 บาทเองเหรอ มา เอ้ยมาอีกมาอีกมาอีก มาจังหวะนี้โอ้ยไม่มาทุกคนจะหมดแล้วโอ้โห มาอีก เอ้ยไม่มามาอีก มาโอ้โห มา เอ้ยมาดอกนี้มาว่ะทุกคนมาว่ะเอ้ยสวยมามาอีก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 สวยมาโอ้โหมาแล้วนะทุกคนเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเอ้ยโอ้โหดูเอ้ยโอ้โหเต็มหน้านะทุกคนนะโอ้โหมา920 บาทเลยนะโอ้โหทุกคนโอ้โหเป็น5 บาทนะเนี่ย โอ้โห จากจะหมดแล้วดูพอไหลนะโอ้โห มาโอ้โหมา1,000 บาทเลยนะทุกคนนะโอ้โหตายตายแล้วโอ้โห มาอยู่ๆพวกเข้าเฉยเลยทุกคนนะ มาเพิ่ม bet เลยดีกว่านะมันเข้าแล้วเราก็ต้องเพิ่มให้มันนะทุกคนนะมา bet 20เลยนะทุกคนนะ มา เอ้ยเอ้ยโอ้โหมาโอ้โหแดงเต็มมาทุกคนแดงเต็มมาเอ้ยโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนเอ้ยโอ้โหพอดูได้เข้าได้ปุ๊บได้เข้าใหญ่เนี่ยทุกคนนะเอ้ย โอ้โหดูโอ้โหพอไหลนะทุกคนนะโอ้โห แล้วดูโอ้ยมาอีกแล้วนะทุกคนนะเอ้ยสวยมาโอ้โหมา2,900เลยคนเลยมาอีกโอ้โหดูโอ้โหตายแล้วดูพอได้เข้านะทุกคนนะแล้วดูเอ้ยเกือบหมื่นแล้วโอ้โหเกือบหมื่นเกือบหมื่นเลยนะทุกคนนะโอ้โหตายมา 7,200เลยนะทุกคนนะจากทุน30 บาทโอ้โห ดูพอได้เข้านี่เข้าเอาเข้าเอาเลยทุกคนนะ โอ้โหแล้วดูกำไรตอนนี้โอ้โหมันคุ้มเกินตัวนะทุกคนนะมันเวอร์เกินไปแล้วนะ โอ้โห เอ้ยเอ้ยโอ้โหมา เอา4 ตัวนะทุกคนนะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนนะมา เอ้ย มาอีก มาเอ้ยไม่ต่อนะทุกคนนะ เอ้ยมาหน่อยมาขอหน่อยสิมาอีก มา โอ้โห เฮ้ย มาโหเหลือ5 ครั้งแล้วมาหน่อยมาสวยมามาอีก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  โอ้โหไม่ต่อนะทุกคนนะมา240 บาทเลยนะ มา อีกเอ้ยมีต่อไหมสวยมาโอ้โหดอกนี้มาอยู่ทุกคนนะ โอ้โห ไม่มีตัวต่อเลยนะทุกคนนะมาอีก244 บาทนะ มาอีก มาโอ้โหไม่มาเลยนะทุกคนนะ โอ้โห โอ้โหเงียบไปนะทุกคนนะ เฮ้ยมาอีกมา โอ้โหไม่ต่อนะ มา รอบนี้เราก็ได้เงินรางวัลรวมอยู่ที่598 บาทนะทุกคนนะ มาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ